เกมเทให้เป๊ะ ทุกคนจะต้องหลับตา ใครเทได้เป๊ะที่สุดโดยน้ำไม่ล้นแก้วชนะ
ไม่ใช่ละ เสียงมันดูแบบไม่
ไม่ผ่าน
ห้ามมองหลับตา
ตลอดเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ยานิกะชนะแบบแน่ๆอ่ะ หลับตานะ1 2 3
อ่ะ
อันนี้คือแต้มของย่านะ
โอ้ยแพ้ยาก
ไปพี่โมพี่มิ น้อยก็ด้วย
ไม่ยอมไม่ยอมย่าต้องให้ชนะ อ่า
เท่าเดิม
คนคงเส้นคงวา จะบอกให้ไหม นะ ชนะแล้วใช่ไหม
ยัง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  ยังเท่านี้
ยังเหรอถ้ายัง ไม่บอก
อ่ะ
อ่า
แพ้เกิน
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้ โอ้ ไม่กล้าลืมตาพอแล้วก็ได้จ้ะ ท้าย
ตาสุดท้าย
ยัง
เคล็ดลับเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับ
ไม่อยากดูเคล็ดลับย่าแล้ว
ก็เปล่าขออีกที
ดีขึ้นมาหน่อยนึง
ดีขึ้นดีขึ้นดี
ไม่ได้อีกที
เทคนิคอะไรนะ
โอ้
อันเดิม high score ของเราในวันนี้ได้แก่
พ่อ
เคล็ดลับก็คือ 2 3
นับใช่ไหม
นับเลขใช่ไหม
โอเค ใช่